ครับ สวัสดีครับ พบกับครูเป่าอีกแล้วนะครับ ในช่อง SMS Music นะครับ อันนี้ก็คลิปที่สองนะครับ ในเพลง Sexy ของ Paradox นะครับ เดี๋ยวเพลงนี้เนี่ยจะเปิด YouTube แล้วก็เล่นไปด้วยนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นอาจจะพูดไปด้วยนะครับว่าใช้อะไร อาจจะรำคาญเสียงพูดนิดนึงเนาะ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาบ้างนะครับ ว่าอาจจะพูดเยอะไปนิดนึง แต่ว่าผมเองเนี่ยอยากจะพูดเพื่อที่ว่าในระหว่างเพลงเนี่ยใช้อะไรหรือว่ายังไงเนี่ยก็จะได้ เข้าใจนะครับ เพราะว่าไม่ได้แบบว่าเล่นเดี๋ยวเล่นตามอย่างเดียวก็จะงงได้ ก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ เพราะว่าแสดงว่าคุณใส่ใจนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ ก็อันนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองฝึกเพลงนี้ผมว่าเริ่มต้นเนี่ยก็น่าจะบอกดีนะครับ อันนี้เปิดจาก YouTube มาเลยนะครับอ่าเดี๋ยวอาจจะขึ้นมาเร็วนิดนึงนะครับ อาจจะต้องตะคุบตะคุบไปนิดนึงนะครับ อันนี้ intro สองรอบนะครับ ก็เนื้อร้องมา ทั้งเพลงเลยครับ อยากจะ เล่นกีตาร์ตัวเดียวไม่โซโล่นะครับ รู้จักเธอ อย่าลืมลองใส่ท่อนโซโล่ไปได้นะครับ เอวบางหุ่นเธอเซ็ก Sexy ก็ทั้งเพลงนะครับเป็นเพลงหนึ่งที่ควรฝึกไว้นะครับ ก็ตอนท้ายนะครับก็มีทิ้งโซโล่ไว้นิดหนึ่งนะครับก็ไปลองดูนะครับเพลงนี้อาจจะไม่ต้องโซโล่ก็ได้นะครับดีดเป็นแค่ pattern อ่าอันนี้ก็เป็นเพลงจีบสาวได้นะอ่านะครับเป็นเพลงหนึ่งที่ผมว่าเป็นอมตะเหมือนกันแล้วก็เมโลดี้ที่เพราะนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Paradox อยู่แล้วนะครับ เอาลองฝึกกันดูนะครับเดี๋ยวจะหาเพลงที่ไม่ได้ยากมากนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็เพลงใหม่ๆนะครับก็มีอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับติดตามช่องเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับผม